ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ วันนี้ก็มาคุยกับท่าน อีกวันหนึ่ง ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า เป็นคนแก่ ก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆ <laughs> ที่เขาบอกว่า ไม่รู้ว่า วันไหนจะลาจากโลกนี้ไปนะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนแก่ หลายคนยังไม่เคยแก่ไม่เข้าใจ นะเมื่อก่อนผมอายุ ห้าหกสิบก็นึกว่าแก่แล้ว ก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้แก่จริงๆเนี่ยมันแก่ยังไง นะครับก็เหมือนกับ ผลไม้ ผลไม้เขาบอกว่าถ้ายิ่งแก่ นะครับถ้าแก่ได้ที่นี่แหมมันน่ากิน แต่ถ้าแก่งอมไปเนี่ย มันก็ ไม่น่ากินแล้ว นะเนื้อมันเละถ้าเป็นทุเรียน ก็เปลี่ยนจากทุเรียนไปเป็นปลาร้าไปแล้วเออ แต่ท่านก็คงเข้าใจความหมาย นะครับอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้มีคนแก่อยู่ที่บ้านไหม ถ้ามีท่านจะอุ้มชูดูแลคนแก่เหล่านั้นอย่างไร นะครับก็ฝากไว้ให้คิด เหมือนที่ผม เขียนเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่ง นะครับวันหนึ่งก็เอารถ ไป เรียกว่าไปเช็คสภาพ เพื่ออะไรเพื่อที่จะต่อทะเบียน นะฮะก็เลย นึกถึงว่าเออ ไอ้รถคันที่เราวิ่งมานี่มันก็ เป็น สิบกว่าปีแล้ว นะครับก็เป็นรถเก่าๆ และก็ในขณะเดียวกัน เมื่อก่อนผมก็ยัง เรียกว่าหนุ่มหน่อยเดี๋ยวนี้ก็แก่แล้ว ก็เลยนึกเออถ้างั้นเขียนเพลงคนแก่รถเก่าดีกว่านะ นั่งจินตนาการไปพอรถกำลังตรวจสภาพผมก็เขียนเพลงว่า คนแก่ๆเหมือนรถเก่าๆสีสันไม่เงา เหมือนผิวเหี่ยวย่น แต่คุณค่ายังมีเหลือล้น เหมือนรถยนต์เก่าแต่ยังใช้ดี คนแก่ๆแต่มากประสบการณ์ เคยผ่านงานมานานหลายปี เหมือนรถเก่าลุยมาหลายที่สร้างสรรค์สิ่งดีทั้งคนแก่รถเก่า เห็นรถเก่าหรือคนแก่ จงอย่าเชือนแชร์ช่วยอุ้มชูดูแล เคยรับใช้มานานแท้สังขารย่ำแย่ คนแก่ต้องการกำลังใจ คนแก่ๆเหมือนรถเก่าๆไฉนกันเล่าจะให้เหมือนรถใหม่ อย่าลืมเลือน จงใส่ใจ โปรดรักษาไว้ทั้งคนแก่รถเก่านี่ ยังไม่ได้ใส่ทำนองนะคนแก่ๆเหมือนรถเก่าๆสีสันไม่เงาเหมือนผิวเหี่ยวย่น นะแต่คุณค่า ยังมีเหลือล้น เหมือนรถยนต์เก่าแต่ยังใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ้าวก็เดี๋ยวค่อยๆฟังกัน งั้นวันนี้ก็เชิดชูดูแลทั้งคนแก่แล้วก็รถเก่าทีนี้พี่น้องครับวันนี้เป็นวันสำคัญเขาเรียกว่าวันไหว้พระจันทร์ นะฮะวันไหว้พระจันทร์ บางคนก็อาจจะบอกเฮ้ย อะไรกัน เดี๋ยวนี้โลกเขาก้าวหน้า ไปถึงขนาด ส่งยานอวกาศ ไปที่ดวงจันทร์แล้ว ทำไมยังมาไหว้พระจันทร์กันอีก นะครับนี่หลายคนก็คิดอย่างนั้น วันนี้ต้องย้อนอดีตให้ท่านได้ฟังกันหน่อย ว่าไอ้ที่เราไหว้พระจันทร์ มันมีประวัติความเป็นมายังไง เขาถึงทำขนมเปี๊ยะ มาไหว้พระจันทร์กัน นะครับ ก็ว่ากันว่าในอดีตนั้น ชาวจีน ก็จะลุกขึ้น ต่อสู้กอบกู้แผ่นดิน ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยวางแผนวางอุบายว่า จะต้องสร้างประเพณีไหว้พระจันทร์ โดยทำขนมเปี๊ยะ มาไหว้พระจันทร์กัน นะฮะแต่ ไอ้ไส้ขนมเปี๊ยะเนี่ย นอกจากไอ้ตัวเนื้อขนมแล้ว ก็ยังมีกระดาษ ที่นัดหมายกัน ว่าคืนวันนี้ ให้พวกเรา ลุกขึ้น นะแล้วก็จับดาบขึ้นมาต่อสู้ขับไล่ศัตรู จนกระทั่งมีชัยชนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ร่ำเรียนหนังสือหนังหามาตั้งแต่เด็กๆเขาก็เล่าขานกันมานะครับก็ไหว้พระจันทร์ นะครับ แต่ถ้าเผื่อท่านจะดูวิวัฒนาการไหว้พระจันทร์ ท่านจะเห็นว่าขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เขาขายกันเนี่ย โอ้โหต้องบอกว่า ราคามันมีราคาที่แพงมาก สูงมาก เพราะ รูปลักษณ์ และรสชาติของขนม ไอ้ผมเองนะไม่มีปัญญา ได้ ไปซื้อไปหาละครับ แต่ก็แปลก หลายปีที่ผ่านมานั้น พอถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์ ก็มักจะมี ลูกศิษย์ลูกหาหรือจะเป็น คนที่คุ้นเคย เขาก็มักจะนำเอาขนมเปี๊ยะ ไหว้พระจันทร์มาให้ ซึ่งผมก็ไม่เคยกินสักที นะฮะเวลามีของดีๆก็จะไปนึกถึงลูกหลาน ก็มักจะไปให้ลูกหลานกินกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันบ่งชี้ว่า ของอะไรที่เคยเป็นของธรรมดาธรรมดา พอเราสร้างสตอรี่สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็มันจะกลายเป็นของที่มีค่า แล้วก็มีราคาขึ้นมาทันที ทีนี้ถ้าเราพูดถึงพระจันทร์ ที่เราไหว้พระจันทร์กันอยู่ทุกวันเนี้ย นะ เราก็จะเห็นว่า ถ้าโลกยุคปัจจุบัน นะ ก็ เราก็ถือว่าพระจันทร์บริวารของโลกเนี่ย กำลังเป็นที่หมายปองของนานาชาติ ถามว่าเขาไปทำไมที่พระจันทร์ ไปหาทรัพยากรครับ อันเนื่องจากว่าทรัพยากรในโลก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือจะเป็นแร่อะไรต่ออะไร นะทีนี้ก็ การเดินทางของมนุษย์ ซึ่งจากแค่แจวเรือพายเรือ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ยานอวกาศ งั้นแต่ละชาติก็ไปพระจันทร์กัน นะโดยเฉพาะ ชาติที่มุ่งมั่นในเรื่องนี้ก็เห็นจะเป็นจีน นะครับส่งนัก อวกาศไปศึกษาค้นคว้า นั่นก็คือพระจันทร์ที่หวังว่าจะมีทรัพยากรอะไร ให้มนุษย์ในโลกนี้ไปเอามาใช้ได้ นะครับเออแต่จริงๆแล้ว พระจันทร์นี่ โดยเฉพาะคืนที่พระจันทร์เต็มดวง อันเนื่องจากแสงพระอาทิตย์ส่องไปพระจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองนะครับ นะแต่ใช้อย่างดวงอาทิตย์เขาเรียกดาวฤกษ์ นะครับนะอันนั้นมีแสงในตัวเอง อันนี้ก็เป็นแสงที่สะท้อน มาจากดวงอาทิตย์ เราก็มักจะเอามาเปรียบเทียบ นะฮะ ของความงดงาม นะฮะ เปรียบเทียบหญิงสาว นะพอเห็นพระจันทร์เต็มดวงก็มีภวังค์แห่งความรัก เหมือนเพลงที่เขาร้องว่าจันทร์กระจ่างฟ้า นภา ประดับด้วยดาว โลกสวยราวเนรมิตประมาณเมืองแมนอะไรเนี่ย ก็เขียนเนื้อเพลงได้ไพเราะ ดีมาก นะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบความงดงาม หรือว่าจะเอามาเปรียบเทียบกับหญิงสาวสวย หลายคนก็ชื่อจันทรา นะฮะก็แล้วแต่ นะครับแล้วก็เคยเกิดเพลงดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์นั้นโบราณว่า ยายกับตาละทำนาสองคน นะก็แล้วแต่จินตนาการ ของเพลงก็เป็นเพลงดังคุณกุศลกมลสิงห์เป็นผู้ร้องเพลงนี้เอาไว้ นะครับ บางคนก็บอกมองแล้วเหมือนกระต่าย ก็ความจริงก็คือเป็นพื้นผิวของ ดวงจันทร์นั่นเอง นะครับอ้าวเราก็ไหว้กันเพราะฉะนั้น ที่จะคุยวันนี้ก็คือว่าเวลาเราไหว้เนี่ยเราไหว้อะไรกัน เราต้องหาเหตุผล แห่งการไหว้ให้เจอ ว่าที่เราไหว้ เราไหว้อะไรครับ นะครับอย่างเราไหว้พระจันทร์เราก็นึกถึงอ๋อการที่เขากู้ชาติกู้แผ่นดิน เขาก็เกิดรำลึกนึกถึงเพราะฉะนั้นถึงเวลาก็มาไหว้พระจันทร์ ทีนี้พี่น้องเกษตรกรในปัจจุบัน หลายคนก็โอ้โห ไปเสาะหา รูปปั้นรูปนั้นรูปนี้รูปนู้น เอามาตั้ง ไว้ลำตะลิมคันนาบ้างไว้ที่บ้านบ้าง เช้าก็ไหว้เย็นก็ไหว้ ไหว้ไปไหว้มาว่าไหว้บอกไหว้ทำไมไม่รู้ นะบอกว่ามีกำลังใจดีถ้าได้ไหว้อ้าวก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าการไหว้อะไรนั้นมันไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายอะไรกันหรอก แต่ถ้าเราลึกเจาะลึกลงไปว่าสิ่งที่เราไหว้คืออะไรตัวอย่าง หลายคนทำนา ก็ไปบูชาแม่โพสพ เขาก็ปั้นเป็นรูปหญิงสาว นะครับ นะ ก็ท่านก็คงจะเคยเห็นละแม่โพสพ แล้วก็นั่งไหว้แม่โพสพ นะครับ เอาเอาละก็ดีอย่างนึกอย่างน้อยก็นึกถึงแม่โพสพ แต่ถ้าจะอธิบายความ ว่าที่เราไหว้แม่โพสพ ก็คือ นะเราจะต้องระลึกนึกถึงว่าอ๋อ เวลาฉันจะทำนา ฉันจะต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี เหมือนวันหนึ่ง ผมไปที่ นาเฮียชัย ซึ่งเขาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาย เขาก็มีรูปแม่โพสพ นะฮะ ผมเดินไปผมก็บอกว่า ทำไมไม่เอารวงข้าวสวยๆมาประดับ ที่แม่โพสพด้วย เวลาคนไหว้ ก็จะได้นึกถึงว่าอ๋อ เราจะต้องใช้ข้าวพันธุ์ดีนะ เหมือนที่เราบอกว่าไม่ใช่คุณเก็บเมล็ดพันธุ์เก็บแล้วเก็บอีกเก็บแล้วเก็บอีกโดยไม่มีวิธีการ ไม่มีวิธีการรักษาให้เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นมันคงสภาพพันธุ์เดิม เพราะว่าเราไปเอา เมล็ดพันธุ์ข้าวมาจากศูนย์ข้าวชุมชน มาจากสถานีวิจัยข้าว หรือศูนย์วิจัยข้าว นะหรือจะมาเอาพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี มาจาก ภาคเอกชนก็ตาม นะครับ อันนั้นนะเราก็ถือว่า เราใช้เมล็ดพันธุ์ที่เรียกว่า พันธุ์ขยาย นะที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่ามีพันธุ์คัดพันธุ์หลักพันธุ์ขยาย นะครับพันธุ์คัดก็จะอยู่ในมือนักวิจัยพันธุ์หลักก็อยู่ที่สถานีกำลังทดลองอยู่แล้วก็พอได้พันธุ์ดีมาก็ขยายออกมา และพันธุ์ขยายส่วนมากเขาจะแนะนำให้ปลูกปลูกเสร็จปุ๊บก็เก็บเกี่ยวไปใช้ประโยชน์เลย นะฮะแต่หลายคนก็เกี่ยวแล้วเอาเก็บมาทำพันธุ์โดยไม่มีการทำแปลง รักษาพันธุ์คุณภาพพันธุ์เอาไว้ ก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยตกต่ำเพราะว่าเป็นพันธุ์ไม่ดี แม้เรื่องนี้ ผมก็เป็นมิตรรักนักเพลง ก็นึกถึงเพลงคุณดำแดนสุพรรณคนเขียนเขาเก่งจริงๆไม่รู้ใครเขียน นาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวล่ำเวลาเสียที่นาฟรีๆแม้คนเขียนนี่ สุดยอด แล้วเขาก็เอาไปเปรียบเทียบ เป็นเรื่องของความรัก ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดี ให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนา ผลิตผลออกมาจะได้เป็นพลเมืองดีโอ้โห เขียนเนื้อได้สะเดามาก นะครับ ให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนาสมัยก่อนเขาทำนาเขาปักดำลงไป นะครับก็หมายความว่าฉันจะปักไปที่เธอแหละ นะแล้วก็จะมีลูกมีหลานออกมาดีนี่ครับ อันนี้ก็คือ เราไหว้แม่โพสพ เดี๋ยวนี้มีบางคน ไปตั้งศาลเพียงตาเล็กๆริมคันนา แล้วก็กราบไหว้ ผมก็เคยไปถามชาวนาไหว้อะไร ก็ไหว้ศาลนี่ไง ผมก็ถามว่าแล้วตอนไหว้เนี่ยแกคิดถึงอะไร ก็ไม่ได้คิดถึงอะไรหรอก ก็ขอให้ท่านช่วย นะช่วยให้ผลผลิตดีๆน้ำไม่ท่วม น้ำไม่แล้ง นะครับ เออ ผมก็เลยต้อง อธิบายว่าเอ๊ ถ้าไปไหว้สังกะสีผุผุ หรือไม้เก่าๆแล้วมันจะดลบันดาลสิ่งเหล่านี้ได้หรือ ก็คงไม่ได้ละกระมัง นะและผมก็อธิบายความว่า แต่ถ้าจะบอกว่า ไอ้ที่เรากำลังไหว้ศาลเพียงตาเล็กๆที่ริมคันนาน่ะ เรากำลังกราบไหว้ เทพพยดาฟ้าดิน นะคืออะไร คือไหว้ลมฟ้าอากาศ หรือที่คนจีน เขาไปไหว้เจ้าพ่อในศาล แล้วก็จะมีโต๊ะ หรือมีแท่นบูชาหน้าศาลมีร่มอยู่คัน แล้วก็จะเขียนอักษรว่า ทีตีเปโบ นะ ลมฟ้าอากาศคือพ่อแม่ ไอ้นั่นคือการไหว้สิ่งแวดล้อม นะครับก็เหมือนกันว่าเวลาเราทำนาถ้าเราดูแลสิ่งแวดล้อมดี จัดคูคลองหนองบึงระบายน้ำดี น้ำมันก็ไม่ท่วม นะแล้วก็เก็บกักน้ำไว้ นะน้ำมันก็ไม่แล้ง นะครับ อันนี้ก็คือการไหว้ ลมฟ้าอากาศว่าเราต้องทำเกษตรโดยรักษาสิ่งแวดล้อม จะใช้อยู่ใช้ยา อะไรก็ต้องใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกต้องใช้ให้ปลอดภัยทั้งคนที่เอาไปใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ผลผลิต อ้าวอย่างในนาข้าวเนี่ย เราก็บางคนก็เดินดูนาบอกว่าดูอะไรอ่ะ เอาดูมันเหลืองไหมเอาเหลืองแล้วเป็นไงเหลืองแล้วเป็นเพลี้ยเอาเพลี้ยแล้วไงเพลี้ยก็ต้องปรับไม่ใช่ ถ้ามันเหลืองอ่อยไปทั้งทุ่งนะ ตั้งแต่ข้าวยังเล็ก ก็ต้องบอกว่า มันเมาหัวสั่งหรือเปล่า แกหมักฟางไม่ดีหรือเปล่ามันเกิดแก๊สพิษรากมันก็เสียมันก็เหลือง อ้าวแต่ถ้าไม่ได้เมาหัวซัง นะข้าวมันเหลือง มันขาดปุ๋ยไนโตรเจนหรือเปล่า คุณได้เอาแหนแดงมาใส่ไหม หรือคุณได้เอาปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงเสริมด้วยยูเรียเข้าไปหน่อยอย่าเยอะนะเยอะข้าวมันจะอ่อนแอนี่ก็ดูแล้วเหลือง นั้นก็ต้องดู ว่าเอ๊ะขอบใบมันแห้ง มันเป็นโรคขอบใบแห้งที่เกิดจากแบคทีเรียหรือเปล่า เอาถ้าเป็น เราก็เอาแบคทรอลไปฉีดพ่นป้องกันไว้ ข้าวเจอเป็นจุด นะครับใบมันจุดใบมันเสีย อ่ามันก็ต้องดูวิเคราะห์โรคอะไร โรคใบ ไหม้ นะฮะโรคไหม้นะเกิดที่ใบที่ต้นที่รวง นะครับพอรวงก็จะเน่า ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่โรคใบจุด สีน้ำตาลไหมเออ หรือจะเป็นโรคใบขีดสีน้ำตาลมันต้อง ดูวิเคราะห์ ให้ออกและปฏิบัติให้ถูกต้อง นะครับนี่อย่างนี้ก็แปลว่าเราไหว้บางคนเอาพวงมาลัยมาคล้อง เอากระดาษเงินกระดาษทองมาหุ้ม นะฮะแล้วก็ ปักไม้เป็นรูปกางเขน ก็สรุปว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของฝรั่งของไทยของจีนเชิญมาหมด นะครับอันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเราไปไหว้ไหว้อะไร ครับคนไทยนี่ก็ดีอย่าง ไหว้ไว้ก่อน เจอใครก็ยกมือไหว้ นะเจอพญานาค ปั้นเป็นรูปพญานาคก็ไหว้ นะเจอเด็ก นะที่ยืนอยู่ ที่เขาเรียกว่าเจ้าไข่เจ้าไข่เนี่ยนะฮะเอาก็ไหว้ ไหว้หมด แต่ผมจะบอกว่าเบื้องหลังการไหว้ ขอให้ไหว้ด้วยเหตุด้วยผล และ สิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งสำคัญที่เราเมื่อกราบไหว้แล้วก็ต้องปฏิบัติให้ถึงพร้อมที่จะให้สิ่งแวดล้อมเหล่านั้น เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เกื้อกูลต่อการทำการเกษตร ในบ้านเรา นะครับ ท่านชอบไหมครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับผู้ยังไม่ได้กดติดตามขอบพระคุณที่ให้เกียรติรับฟังรายการนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางปลาม้า ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร